สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหน แล้วอยากจะเช็คราคาก่อนซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซื้อพร้อมโปรเน็ตหรือว่าซื้อแบบไม่ติดสัญญานะครับ เราก็จะมีราคามาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำ iPhone รุ่นต่างๆนะครับมาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วย อยากจะดูโปรของ iPhone รุ่นไหนเป็นพิเศษนะครับ หรือว่าอยากจะให้ผมนำ iPhone รุ่นไหนมาแกะกล่องให้ดูก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ทำตามคำขอของหลายท่านเลยนะครับ ที่อยากจะทราบถึงราคาของ iPhone 2 รุ่นนะครับ เป็น iPhone 8 plus แล้วก็ iPhone 7 plus นะครับ อยากจะให้ผมอัปเดตในส่วนของราคาให้นะครับในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์แบบนี้สำหรับ iPhone 7 plus แล้วก็ iPhone 8 plus นะครับถึงแม้ว่าจะออกมาแล้วหลายปีก็ตาม แต่ว่ายังเป็น iPhone รุ่นที่หลายท่านนะครับสนใจแล้วก็อยากจะซื้อมาใช้งาน เรียกได้ว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับ iPhone 7 plus แล้วก็ iPhone 8 plus ซึ่งความน่าสนใจนะครับของ iPhone ทั้ง 2 รุ่นนี้ปัจจุบันก็สามารถหาซื้อได้ในราคาเริ่มต้นประมาณ 7,000 ถึง 8,000 บาท ก็หาซื้อมาใช้งานได้แล้วนะครับ ในเรื่องของสเปคก็ต้องบอกเลยว่ายังใช้งานได้ดีมากๆนะครับทั้ง 2 รุ่นเลย เราจะซื้อมาเล่นเกม ซื้อมาถ่ายรูปหรือว่าใช้งานทั่วไป รับรองได้เลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับ iPhone 7 plus แล้วก็ iPhone 8 plus ถามว่า 2 รุ่นนี้รุ่นไหนดีกว่านะครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็น iPhone 8 plus อยู่แล้วนะครับมีชิปที่แรงกว่า สามารถชาร์จแบบไร้สายได้นะครับสำหรับ 8 Plus แล้วก็โดยส่วนตัวผมว่ามีความสวยงามมากกว่า 7 Plus นะครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบแบบไหนก็เลือกแบบที่เราชอบได้เลยนะครับซึ่งคลิปวันนี้ผมจะนำสเปคมาให้ดูเปรียบเทียบกันนิดนึงนะครับแล้วก็จะมีตัวเครื่องมาให้ท่านได้ดูกันอย่างที่เห็นนะครับแล้วเราก็จะไปสรุปในเรื่องของราคากันว่า ปัจจุบันสำหรับ 7 Plus แล้วก็ 8 Plus มีราคาเป็นอย่างไรหาซื้อได้ที่ไหน ซึ่งแน่นอนผมก็จะมีร้านมาให้ได้สั่งซื้อกันนะครับสำหรับข้อมูลสเปคโดยรวมของเขานะครับผมอ้างอิงจากเว็บไซต์ของ Apple โดยตรงนะครับ iPhone 8 Plus อยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับส่วน iPhone 7 Plus อยู่ทางด้านขวามือ ทั้ง 2 รุ่นมีหลายอย่างที่เรียกได้ว่าเหมือนกัน 90%เลยนะครับ กล้องหลังเป็นกล้องคู่เหมือนกัน ขนาดหน้าจอด้านหน้า 5.5 นิ้วเหมือนกัน มีปุ่มโฮมเหมือนกันนะครับ แต่ก็จะมีบางอย่างที่ต่างกันเดี๋ยวเราดูกันไปเรื่อยๆนะครับ มาดูข้อมูลเปรียบเทียบกันแบบสั้นๆนะครับสำหรับ iPhone 7 Plus แล้วก็ 8 Plus นะครับ ทั้ง 2 รุ่นให้ขนาดหน้าจอมาเท่ากันนะครับ 5.5 นิ้ว จอภาพก็เหมือนกันนะครับ เป็นจอแบบ Retina HD รองรับ 4G ทั้ง 2 รุ่นนะครับ กล้องหลังก็ให้มา 2 ตัว ความละเอียดประมาณ 12 ล้านพิกเซล ประกอบไปด้วยเลนส์ telephoto แล้วก็เลนส์ wide นะครับ มีช่วงซูมแบบ optical ได้ 2 เท่าเหมือนกันทั้ง 2 รุ่น ชิปการประมวลผลนะครับ iPhone 8 Plus เป็นชิป Apple A11 Bionic นะครับ ส่วน iPhone 7 Plus เป็นชิป Apple A10 Fusion นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าชิปของ 8 Plus จะมีความแรงกว่าทางด้าน 7 Plus อยู่พอสมควรนะครับ ในเรื่องของแบตเตอรี่ก็ใช้งานได้ใกล้เคียงกันนะครับ ถ้าเราเล่นวิดีโอสามารถเล่นได้นานสูงสุด 14 ชั่วโมง ส่วนวัสดุที่ใช้จัดทำ iPhone 8 Plus ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเป็นกระจกนะครับ สามารถชาร์จแบบไร้สายได้ วัสดุก็ใช้เป็นอลูมิเนียมนะครับ เกรดเดียวกับที่ใช้ในอุตสาหกรรมอวกาศ ทั้ง 2 รุ่นทนน้ำถึงระดับความลึก 1 เมตร ไม่เกิน 30 นาทีนะครับสำหรับรายละเอียดของจอภาพนะครับ iPhone 7 Plus แล้วก็ 8 Plus นะครับ หน้าจอเป็นแบบ Retina HD นะครับ เมื่อวัดแนวทะแยงมีขนาดหน้าจอ 5.5 นิ้ว มาพร้อมกับเทคโนโลยี IPS นะครับ ส่วนความละเอียดของหน้าจอนะครับ ทั้ง 2 รุ่นให้ความละเอียดมาที่ 1920 x 1080 พิกเซลที่ 401 ppi นะครับ ก็คือเป็นหน้าจอแบบ Full HD อัตราส่วนคอนทราสต์เท่ากันนะครับ 1,300 ต่อ 1 แต่ว่า 8 Plus มีจอที่แสดงผลแบบ True Tone ได้ในขณะที่ 7 Plus ไม่ใช่จอแบบ True Tone นะครับ ทั้ง 2 รุ่นรองรับ 3D Touch นี่เป็นข้อมูลในเรื่องของหน้าจอของเขานะครับ ส่วนกล้องหลังความละเอียดเท่ากันนะครับ 12 ล้านพิกเซล เป็นกล้องคู่ ขนาดของรูรับแสงก็ให้มาเท่ากัน มีระบบป้องกันภาพสั่นไหวเหมือนกัน ช่วงซูมเท่ากันนะครับ มีโหมดภาพถ่ายบุคคลมาให้เหมือนกัน แต่สิ่งที่ต่างกันก็คือ iPhone 8 Plus สามารถจัดแสงได้ 5 แบบนะครับ ในขณะที่ 7 Plus ไม่สามารถจัดแสงได้ ถ้าเราใช้โหมดภาพถ่ายบุคคล การบันทึกวิดีโอก็เหมือนกันนะครับ บันทึกวิดีโอที่ระดับความชัดสูงสุด 4K นะครับ 8 Plus ได้สูงสุดถึง 60 fps ส่วน 7 Plus วิดีโอ 4K ได้ถึง 30 fps เท่านั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น Full HD ได้ถึง 60 fps ทั้ง 2 รุ่น มีระบบป้องกันภาพสั่นไหวแบบ Optical มาให้นะครับ ส่วนกล้องหน้าทั้ง 2 รุ่นเป็นกล้องแบบ FaceTime HD นะครับ มีความละเอียดประมาณ 7 ล้านพิกเซลสำหรับกล้องหน้า มี HDR มาให้นะครับ การถ่ายวิดีโอของกล้องหน้าได้สูงสุดก็จะเป็นแบบ Full HD นะครับ 1080p ที่ 25 หรือว่า 30 fps นี่เป็นข้อมูลสเปคโดยรวมของเขานะครับ ก็จะประมาณนี้ เรียกได้ว่าสเปคมีความใกล้เคียงกัน ก็จะต่างกันในเรื่องของชิปการประมวลผลนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการถ่ายรูปนิดหน่อย แต่นอกนั้นเรียกได้ว่าเหมือนกันนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวเครื่องนะครับสำหรับ iPhone 7 Plus นะครับ ถ้าท่านอยากจะดูการแกะกล่องก็สามารถย้อนไปดูได้ในช่องของเรานะครับ มีแกะกล่องให้หลายสี แต่ว่าสีที่ผมนำมาให้ดูวันนี้เป็นสีทองนะครับ ก็มีความสวยงาม ตัวนี้เป็นเครื่องไทยนะครับ ในเรื่องของการใช้งานต่างๆ ใช้งานได้ดีอยู่แล้ว ส่วน iPhone 8 Plus ก็อย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ ตัวเครื่องมีความสวยงามเหมือนกัน แล้วก็มี ความโดดเด่น เรียกได้ว่าสวยกันคนละแบบนะครับสำหรับ 7 plus แล้วก็ 8 plus ก็จะต่างกันในเรื่องของราคานะครับถ้าท่านเป็นคนที่ชื่นชอบ iPhone 2 รุ่นนี้ บอกเลยว่าน่าซื้อทั้ง 2 รุ่นนะครับเอาละครับเมื่อเราดูข้อมูลการเปรียบเทียบกันแล้ว ดูตัวอย่างของเครื่องกันแล้ว เรามาดูในเรื่องของราคากันบ้างนะครับสำหรับราคาล่าสุดนะครับต้องบอกเลยว่าราคาเครื่องเปล่าเราสามารถหาซื้อได้นะครับไม่ว่าจะเป็นจาก Lazada หรือว่า Shopee รวมไปถึงสั่งจากเรานะครับส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรนั้นก็จะมีที่ค่าย dtac เท่านั้น แต่ว่าก็มีไม่เยอะนะครับอาจจะมีเป็นบางศูนย์เท่านั้น เรามาเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 7 Plus แล้วก็ 8 Plus อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 26 กุมภาพันธ์ ปี 2022 นะครับเริ่มต้นดูกันที่ร้านจาก Lazada สำหรับ iPhone 8 plus มีขายทั้งความจุ 64 แล้วก็ 256 กิกนะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องไทย อุปกรณ์ให้มาครบนะครับไม่ว่าจะเป็นสายชาร์จ หัวชาร์จ แล้วก็หูฟัง ช่วงนี้ Lazada มีการจัดโปร Payday นะครับลดราคาตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 2 มีนาคมนี้ ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 1037 บาทนะครับเป็นความจุ 64 กิก มีให้เลือกทั้งหมด 4 สี สีทอง สีเงิน สีแดง แล้วก็สีดำนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน แล้วก็มีประกันจากร้านให้นะครับส่วนร้านที่ 2 iPhone 8 plus เหมือนกันนะครับมีความจุ 64 แล้วก็ 256 กิก เครื่องไทยแท้รับประกันร้านนะครับแถมฟิล์มแล้วก็หูฟังให้ผ่อน 0% ได้ด้วยนะครับสำหรับร้านนี้ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 9,980 บาทนะครับเป็นความจุ 64 กิก วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เหมือนกันสินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน แล้วก็มีประกันจากร้านให้ 1 ปีนะครับนี่เป็นราคาสำหรับ iPhone 8 plus จากทางด้าน Lazada นะครับท่านชอบแบบไหนสามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดกันก่อนนะครับถ้าสนใจค่อยทำการสั่งซื้อ ดูต่อกันที่ iPhone 7 Plus นะครับจาก Lazada เหมือนกันรายแรกที่นำมาให้ดูขายอยู่ที่ 7,200 บาทนะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องไทยรับประกันร้าน 1 ปี ผ่อนชำระ 0% ได้นะครับหรือว่าอยากจะเก็บเงินปลายทางก็ทำได้เหมือนกัน สินค้าเปลี่ยนขึ้นได้ภายใน 7 วัน แล้วก็มีประกันจากร้านให้ 1 ปีนะครับนี่เป็นราคาสำหรับร้านแรก ส่วนอีกร้านหนึ่งก็น่าสนใจนะครับ iPhone 7 Plus เครื่องไทยโมเดลไทยนะครับมีทั้งความจุ 32 GB แล้วก็ 128 GB ไว้ให้ท่านได้เลือกซื้อกันนะครับอุปกรณ์ครบกล่องมีฟิล์มแล้วก็เคสแถมให้ด้วย ประกันเป็นประกันร้าน 1 ปีนะครับในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 7,300 บาทนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้สินค้าเปลี่ยนขึ้นได้ภายใน 7 วัน แล้วก็มีประกันจากร้านให้ 1 ปี นี่เป็นราคาสำหรับ iPhone 8 Plus แล้วก็ 7 Plus จาก Lazada นะครับที่ผมได้เลือกเอาร้านที่มีคนสั่งซื้อค่อนข้างเยอะนะครับถ้าท่านสนใจอยากจะสั่งซื้อก็กดเข้าไปดูรายละเอียดกันก่อนได้นะครับหรือว่าจะกดสั่งซื้อกันได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับส่วนร้านจากทางด้าน Shopee นะครับก็มีมาให้ดูเหมือนกันนะครับสำหรับ iPhone 8 Plus มีความจุ 64 แล้วก็ 256 กิกนะครับเป็นเครื่องไทยนะครับประกันร้าน 1 ปี ในเรื่องของราคาเริ่มต้น 9,819 บาทถึง 1,969 บาทนะครับ มีโค้ดส่วนลดจากร้านให้ด้วย แล้วก็ฟรีค่าจัดส่ง สีมีให้เลือก 4 สีนะครับ สีดำ สีทอง สีเงิน แล้วก็สีแดงนะครับ ความจุมี 64 แล้วก็ 256 กิก วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ หรือว่าอยากจะผ่อนก็ผ่อนได้นะครับ ยังไงกดเข้าไปดูที่ลิงก์ของ Shopee กันก่อน ส่วน iPhone 7 Plus จาก Shopee เหมือนกันนะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องไทยประกันร้าน 1 ปีสำหรับราคาขายอยู่ที่ 7,319 บาทถึง 8,569 บาท ก็จะต่างกันที่ความจุนะครับ มีโค้ดส่วนลดจากร้านให้ด้วย แล้วก็ฟรีค่าจัดส่ง วิธีการชำระเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ หรือว่าอยากจะผ่อนก็ผ่อนได้เหมือนกัน ยังไงกดเข้าไปดูรายละเอียดกันก่อนนะครับ ที่ลิงก์ของ Shopee ส่วนคนที่อยากจะสั่งซื้อจากเรานะครับ ก็กดเข้าไปที่ลิงก์ LINE แอดด้านล่างได้เลยนะครับ เรามี iPhone ไว้ให้ได้สั่งซื้อกันสำหรับ iPhone 8 plus จากเรานะครับ จากราคาปกติ 13,900 ลดราคาเหลือ 12,500 บาท ตัวเครื่องเป็นเครื่องไทยนะครับ มือ 1 เก็บเงินปลายทางได้ แล้วก็รับประกันร้านให้ 1 ปีนะครับ นี่เป็น iPhone 8 plus ส่วน iPhone 7 plus ก็มีจัดจำหน่ายเหมือนกัน จากราคาปกติ 9,900 นะครับ ลดเหลือ 8,900 บาท ตัวเครื่องเป็นเครื่องไทยนะครับ มือ 1 เก็บเงินปลายทางได้ แล้วก็มีประกันจากร้านให้ 1 ปี ถ้าท่านสนใจอยากจะสั่งซื้อจากเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็น 8 plus หรือว่า 7 plus ก็กดเข้าไปที่ลิงก์ LINE แอดด้านล่างนะครับ ท่านก็สามารถสั่งซื้อกันได้แบบง่ายๆ ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนะครับ อย่างที่บอกไปว่ามีเหลือเฉพาะค่าย dtac เท่านั้น มีตัวอย่างมาให้ดูนะครับสำหรับ iPhone 8 plus นะครับ รับส่วนลดสูงสุดถึง 10,400 บาท ก็ยังเป็นโปรเดิมนะครับ เป็นความจุ 128 กิก รุ่นนี้รองรับเฉพาะเครือข่าย dtac เท่านั้น เครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 18,400 บาทนะครับ โปรเน็ตรายเดือน เป็นอินเทอร์เน็ตรายเดือนเดือนละ 1099 นะครับ ซื้อได้ราคา 14,000 จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 1,000 นะครับ โปร 899 ซื้อได้ราคา 12,400 แล้วก็โปร 699 ซื้อได้ราคา 13,400 นะครับ จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 500 บาทสำหรับ iPhone 7 Plus ก็เริ่มต้น 4,490 บาทนะครับ เป็นโปรย้ายค่ายเบอร์เดิม อินเทอร์เน็ตรายเดือนก็จะเป็นเดือนละ 1099 นะครับ ซื้อเครื่องได้ราคา 4,490 พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 1,500 บาทนะครับ ซึ่งก็ยังเป็นโปรเดิมอยู่เช่นเดียวกัน ถ้าท่านสนใจอยากจะซื้อหรือว่าอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถไปสอบถามได้ที่ศูนย์ dtac ทุกสาขาสำหรับ iPhone 7 Plus แล้วก็ 8 Plus นะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาล่าสุดทั้งหมดของ iPhone 8 Plus แล้วก็ 7 Plus นะครับนำราคาล่าสุดมาอัปเดตให้ท่านได้ดูตามที่หลายท่านสอบถามกันเข้ามานะครับ ท่านชอบแบบไหนสามารถนำข้อมูลจากคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจซื้อได้นะครับ อยากจะซื้อเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษเลยนะครับสำหรับ iPhone 7 Plus แล้วก็ 8 Plus ก็กดสั่งซื้อกันได้แบบง่ายๆ ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจาก Lazada Shopee หรือว่าจะสั่งซื้อจากเราก็สามารถกดที่ลิงก์กันได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ